สวัสดีค่ะ เมมี่นะคะ วันนี้ ก็ว่างค่ะ <laughs> ก็เลยพามาตกปลาช่อนนะคะ เขาบอกว่ามีหมายเด็ด จะเด็ดแค่ไหนต้องตามไปดู วันนี้เมย์ใช้ กบยางตัวจิ๋วของเมย์นะคะ ขนาด สามเซนติเมตรเท่านั้นเอง ไป แค่ ตอนนี้ก็มาสำรวจหมายนะคะ อันนี้เป็นหมาย เป็นคลองนะคะ อยู่ติดถนนแถวแถวบ้านเมย์เลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า จะมีปลาไหม เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกด้วย มีที่เข้าไหมเนี่ย เจอแม่คอก เราต้องเข้าไปแบบเงียบๆที่สุดอะ ตอนนี้ คลอกมันอยู่ใกล้มาก เราก็ตีไม่ถนัด แต่เราคงจะต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นอะ มีทางลงไหมเนี่ย สงสัยไม่มีตัวแล้ว ไม่มีแม่จิบเลย แสดงว่าคงโดนไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหมายอื่นต่อดีกว่า หมายนี้ไม่มี
ไปลงไว้
มดอะไรวะเนี่ย เยี่ยมมากเอิร์ธ
เป็นยังไงถ้าไม่ซื้อถึงน่องมา ครับ โอ้ยวันตักเลย ต่อไป ไม่มีขึ้นที่วะ เอาแค่เป็นรูปถ่ายก็พอมั้ง ถ่ายวิดีโออีกอะ
ถึงแล้วต้องถ่าย
มีวันตัวฟักกัดกูจับ ห้าสี่สาม
อุ้ย อุ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห เอาขึ้นไงอะ
ไปเบรกกัน
เอาขึ้นไม่ได้อะ
เป็นโลเป็นโล
ไซโล ตัวใหญ่ ตัวโล นี่ปลาได้ปลาตัวใหญ่มากเลยเอาขึ้นไม่ได้ไม่กล้าไม่กล้าดึงขึ้นกลัวนี่ตอนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอิร์ธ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  ตอนนี้ให้น้องเอิร์ธมาช่วย ไปไหนแล้ววะ
แล้วล่ะ
หลุดแล้ววะ โอ้ย กัดน้ำบานเลยตอนนี้ โหต้องบอกว่าทุลักทุเลมากเลยค่ะหมายนี้นี่ก็ เป็นปลาช่อนไซส์สวยเลยนะคะเมื่อกี้นี้ก็ จังหวะวัดช้าไปหน่อยค่ะเพราะไม่รู้ว่ามันกลืนหรือยัง แล้วแบบโหต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปเลยมองไม่เห็นเลย ต้องเดานะคะแต่ก็ได้ได้ปลามา เต็มเต็มเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกหมายนึงนะคะ อีกหมายนึงก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าเอิร์ธบอกว่าปลาเยอะมากวันนี้เอิร์ธมาตกด้วยนะคะน้องเอิร์ธผู้ช่วย <laughs> ไป
สัญญา
เฮ้ย ค่ะน้องเอิร์ธนะคะคนพาเข้าหมาย เยี่ยมมาก <laughs> เป็นคนเบิกทางด้วยนะคะตรงไหนโลกนี้จัดการให้หมดแหมน่ารักมากเลยน้องเอิร์ธ เลอะมาก โอ้ย เนี้ยเหรอ
หยุดหยุดหยุดไปทาง โดนละสุดสายสุดสายสุดสาย
อยู่วะ
เอาสายตึงๆ
ตึงละ อืมไม่รอด ไม่รอดอุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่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 
ไหน
ใหญ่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  ใหญ่หมดแล้วทุกตัว อุ้ยเอาขึ้นไม่ได้อีกอะ ต้องต้องเรียกน้องเอิร์ธแล้วล่ะ น้องเอิร์ธโอ้ย โอ้ยแต่ละตัว โอ้ได้แล้วครับว้าวโอ้ยตัวนี้ก็อมมิดเลยอะ อันนี้กบอยู่ในคอเลย ค่ะนี่ก็เป็นปลาอีกตัวนึงนะคะได้ขึ้นมาแล้วค่ะตัวนี้ก็ไล่ตามเหยื่ออยู่หลายหลายที่มากกัดหลายที่มากแต่กัดไม่โดนเมย์ก็เลยต้องใช้วิธีการ เคาะเหยื่ออยู่กับที่นะคะให้มันเข้ามากัดเหยื่อพอกัดเหยื่อโดนแล้วเนี่ยก็ใช้วิธีการส่งสายเลยค่ะส่งสายนานนิดนึงเพราะว่าแหนมันเยอะมากก็ไม่รู้มันกลืนหรือไม่กลืนเราอาศัยว่าเราเราเราเช็คสายว่ามันตึงแล้วเราก็ค่อยวัดนะคะนี่ก็กลืนเลยค่ะตัวนี้ ไม่ โอ้ยไม่อาปากแล้วกบอยู่ในปากเรียบร้อยค่ะนี่ก็เป็นกบยางตัวใหม่นะคะ ไม่ใช่สิเป็นตัวแรกของเมย์นะคะที่เมย์ทำอันนี้กบยางเมมี่นะคะขนาดสามเซนเท่านั้นเองค่ะเล็กจิ๋วนะคะแต่ว่า ตกปลาช่อนนี่คือมันมันกลืนทุกตัวเลยล่ะขอบอกถ้าเป็นไซส์เมื่อกี้นี่นะไม่รอด นะคะก็ จุดเด่นของกบตัวนี้นะคะก็คือสังเกตที่ตัว body ของกบแล้วก็ ตัวเบ็ดที่เข้ากันได้พอดีสังเกตว่าตัวเบ็ดจะไม่มีโผล่ออกมาเลย นะคะเวลาเราลูบเนี่ยโอ้โหมันจะเนียนไปด้วยกันเลย นะคะแล้วก็ ข้อดีของมันก็คือเวลา ขึ้นไปบนหญ้าเนี่ย มันก็จะไม่มีการเกี่ยวหรือการติดอะไรเลย คือมันสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ ตกต่อนะคะ หมายนี้ต้อง ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรต้องย้ำหน่อยอะเพราะว่าแหนมันหนามาก
หัวเนี่ยตีไกลโคตรไกล
ตามตาม
หยิบให้หน่อย หยิบของกู
โอ้โห เอ้ย ร้องไห้ ร้องไห้ร้องไห้
อยู่โคตรโคตรนานเลย
ส่งนานแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนไหมวะ
ยังยังยัง
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วส่งสายอยู่ส่งสายอยู่ ตึงวัดโอ้ยไม่รอดไม่รอดครับไม่รอดครับโอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห เอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธ หมดแล้วปลาแก <laughs> โอ้แม่งโคตรโหดเลยอ่ะ โอ้ โหย แต่ละตัวนี่งามๆทั้งนั้นเลยอ่ะปลา ขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยโหยขึ้นลำบากเหลือเกิน มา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  ฝากหน่อย ใหญ่ ไซส์พอๆกันเลย เอาอีกแหละไซส์โลเหรอเอิร์ธเนี่ย นี่ก็เป็นปลาช่อนตัวที่สามนะคะที่ เอาขึ้นมาเห็นไหมกลืนเหมือนกัน ห้าน่ะ มันกัดกวบๆเลยมันอยากกลืนน่ะ <laughs> มันบอกว่าช่วยเอาออกให้ที เฮ้ยเต็มหน้าเลย โอ้ย เป็นไรยังสวยเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย นี่เอาตัวนี้ก็คือกลืนลงไปเลย ไม่เห็นเหยื่อเลยนะคะ กลืนลงไปเลยอะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้คือเมย์ก็ไม่ได้ส่งนานมากนะแต่ว่า ด้วย เหยื่อตัวมันเล็กไงมันก็เลย กลืนกลืนลงไปเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เรามาตกกันวันนี้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเนาะเออเนาะ ชั่วโมงเดียวค่ะสี่ตัว หลุดไปอีกเยอะเลยเนาะ <laughs> หงุดหงิด <laughs> หลุดไปอีกเยอะเลยนี่ ตัวใหญ่ๆนี่นี่ตัวแรกตัวแรกค่ะตัวแรก ก็เป็น อันนี้เดี๋ยวน้องเอิร์ธเขาจะเอาไปทำย่างเหรอเอิร์ธจะไปย่างเขาจะไปย่าง นะคะอันนี้ก็เป็นผลงานของกบเมมี่นะคะ กบ ยางสามเซนเล็กจิ๋ว สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะเจอกันแน่นอน กับกบยางเมมี่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเอิร์ธด้วยนะคะขอบคุณน้องเอิร์ธด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตกต่อ ตอนนี้มันกัดอีกแล้วนะคะเมย์ต้อง ส่งสายไปละไปละ ตึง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  วัดโอ้โหไม่รอดครับไม่รอดอีกแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อีโอ้ย ฮะ ใช่ไหมเนี่ย เอ้า ไม่อะ เมื่อกี้ติดแล้วมันดิ้นแล้วแต่มันหลุด ผม คิดว่าธรรมดาเบา